สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันเรื่อง วิธีติดต่อกับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยก็น่าจะหมายถึงคนที่ ตายไปแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ย นะคะ ก็คือ จะเล่าว่า เคยสงสัยไหมคะว่า เวลาคนที่เขาตายไปแล้วเนี่ยเขาไปไหน ทุกครั้งเนี่ยที่มีคนตายไปแล้วเนี่ยเราก็จะ ประมาณว่า ก็คือเหมือนกับว่าเขาเนี่ย จะ หายไปจากโลกนี้เลยไม่มีใครเคยกลับมา ติดต่อกลับมาหาเราเลยใช่ไหมคะทีนี้อย่างนี้ จะเล่าถึง ตัวเองนิดนึงก็คือว่าตัวเองเนี่ยนะคะ เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ย ถ้าใคร เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ สามี พี่ตายใช่ไหมคะพี่ก็จะเสียใจมากเลย แล้วก็ จะสงสัยว่าเอ๊ะเขาเนี่ยหายไปไหนคือเขาเนี่ยจะแบบ จะอยู่ดีมีความสุขไหม แล้วก็ทุกวันพระพี่ก็จะทำบุญใส่บาตรไปให้เขาใช่ไหมคะ แล้วก็ ทุกวันพระเลยก็ธรรมดาเนี่ยจะเป็นคนไม่ค่อย ก่อนหน้านี้ก็คือจะไม่ค่อยสนใจเรื่องศาสนาเท่าไหร่ทีเนี้ยพอเมื่อ10 ปีที่แล้วพอสามีพี่ตายใช่ไหมคะพี่ก็ ทุกวันพระจะ ทำบุญใส่บาตรให้เขาและพอเขาตายจากไปแล้วเนี่ย ก็คือไม่เคยฝันถึงไม่เคยอะไรเลยแต่พี่ก็จะสงสัยว่า เขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อยู่ดีมีสุขไหม ใช่ไหมคะทีเนี้ย พี่ก็เลย ตั้งจิตอธิษฐานอันนี้คือจะเล่าถึงว่าวิธีติดต่อ ทำยังไงนะคะ ก็คือมันก็แล้วแต่ความเชื่อแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยนะคะก็คือ ใครเข้ามาแล้วนะคะถ้าได้ยินแล้วเนี่ยก็ช่วยกด1ด้วยนะคะถ้าได้ยินเสียงนะคะ เช็คเสียงนิดนึงค่ะทีนี้ต่อนะคะก็คือว่า พอหลังจากที่สามีตายไปเนี่ย ทุกวันพระพี่ก็จะใส่บาตรใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย พี่ก็อยากจะรู้ว่าเขาเนี่ย เป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ คนที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าได้ยินเสียงช่วยส่งข้อความมานิดนึงนะคะ แล้วก็กด1หรืออะไรก็ได้นะคะ หัวข้อที่เราคุยกันวันนี้ก็คือคุยกัน ถึงวิธีการที่จะติดต่อกับผู้ล่วงลับใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยขอเล่าย้อนนิดนึงว่า ก่อนหน้านี้เมื่อ10ปีที่แล้วใช่ไหมคะ สามีพี่เขาตายไป ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ เรา พอคนที่ตายไปเนี่ยทุกครั้งเนี่ยเราก็จะสงสัยว่าเอ๊ะเขาตายไปแล้วเนี่ยเขาจะไปอยู่ไหนติดต่อเขายังไงก็ติดต่อไม่ได้ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย พี่ก็เลย ทุกวันพระก็เลยใส่บาตรให้เขาใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยก็คิดในใจว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่เคยฝันถึงเขาเลยไม่เคย ไม่มีทำไมเขาตายไปแล้วเขาไม่ให้เราเห็นเลยไม่ให้เขาให้เราฝันถึงเขาเลยใช่ไหมคะพี่ก็สงสัย ทีนี้ สวัสดีคนที่เข้ามาชมนะคะ18คนถ้า เข้ามาแล้วก็กดทักทายได้นะคะ ถ้าได้ยินเสียงก็ส่งข้อความมาได้นะคะ ทีนี้ พี่ก็คิดถึงว่าวิธีการว่าเราจะทำยังไง ที่จะติดต่อเขาใช่ไหมคะ มันก็เป็นระยะเวลายาวนานมากก็คือไม่เคยฝันถึงไม่เคยอะไรเลย พี่ก็เลย วันหนึ่งพี่ก็คิด อธิษฐาน ว่า ถึงสามีที่จากไปแล้วนะคะ พี่ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานบอกว่า ขอให้ บุญบารมีของเราอะ บุญกุศลที่เราเคยทำตั้งแต่ชาตินี้ ชาติ ก่อนหน้านี้ชาติไหนๆอะ ที่เราเคยทำอะขอให้ เขามาบอกเราหน่อยว่า เขาตายไปแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างคนที่เข้ามานะคะขอบคุณนะคะคนที่เข้ามา ช่วยไปกดติดตามพี่หน่อยนะคะพี่กำลังปั้นช่องอยู่ ทีนี้พี่ก็อธิษฐานใช่ไหมคะ ว่า ให้พี่เนี่ยสามารถจะรู้ว่าหลังจากที่เขาตายไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ อธิษฐานต่อเทวดาฟ้าดิน ว่าให้ใช้บุญบารมีก็คือตอนนั้นน่ะไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ ก็คืออธิษฐานตั้งจิต อธิษฐานนะคะบอกว่า ด้วยบุญกุศลที่เราเคยทำมาชาตินี้ชาติก่อนชาติไหนๆนะคะ ขอให้ เราเนี่ยสามารถ สามีเราซึ่งตายไปแล้วเนี่ยสามารถจะมาติดต่อเราได้ ทีนี้อันนี้มันเหตุการณ์เกิดเมื่อ10กว่าปีที่แล้วนะคะ ก็คือพอเราตั้งจิตอธิษฐานไปแล้วเนี่ย หลังจากที่ เขาเนี่ยตายไปใช่ไหมคะ ก็ไม่เคยฝันถึงอะไรเลย แต่วันที่เราตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้บุญบารมีของเราอ่ะที่เราเคยทำชาติไหนๆเนี่ยขอให้ เราเห็นเขาว่าเขาอยู่ยังไง ทีนี้เนี่ยไอตอนที่เขาตายใช่ไหมคะ พี่ก็มี หนังสือเนาะร้านหนังสือพี่ก็ตอนนั้นก็คือบริจาคให้วัดสวนแก้วค่ะ ทีนี้เนี่ย แล้วก็มีเคยไปทำบุญที่วัดใช่ไหมคะ ก็บริจาคพัดลมทีนี้ปรากฏว่าเวลาที่ พอหลังจากที่พี่อธิษฐานว่าให้สามีที่ตายไปแล้วเนี่ย เขาให้เขาเราสามารถจะติดต่อกับเขาได้ ปรากฏว่า พออธิษฐานไปแล้วใช่ไหมคะ คืนนั้นเลยที่เราอธิษฐานน่ะ เราเห็นเขาค่ะในฝันน่ะ แต่เขาอ่ะคนตายไปแล้วอ่ะ จะไม่พูดนะในฝันเนี่ย ทุกครั้งที่เราพี่สังเกตว่าพี่ฝันถึงคนตายอ่ะคนตายเขาจะไม่พูดใช่ไหมคะทีเนี้ยในฝันน่ะพี่ก็เห็น ฝันเห็นเขาอ่ะอยู่กับของที่เราบริจาคให้วัดอ่ะ คือหลังจากมีอยู่ ตอนเขายังมีชีวิตอ่ะพี่ก็เคย ไป บวชชีพราหมณ์ใช่ไหมแล้วครั้งนั้นอ่ะพี่ก็บริจาคพัดลม แล้วปรากฏว่า พอเราอธิษฐานว่าเราขอ ติดต่อเขาอ่ะให้เขามาบอกเราว่าเขาอยู่ยังไงทีเนี้ยไอ้ที่เขาอยู่อ่ะมันก็เป็นแบบ เป็นบ้านนะคะแล้วก็ สามีพี่เขาเป็นคนต่างชาติด้วยนะ ทักทายค่ะทั้งสองคนนะคะที่คุณ YKM กับคุณอ๋อม คุณออมสินแฟมิลี่ทีเนี้ยพอพี่ฝันเห็นเขาใช่ไหมเขาอะอยู่ในบ้านและสามีพี่เขาเป็นคนต่างชาติด้วยนะ ตอนที่พี่อธิษฐานน่ะพี่ก็ไม่แน่ใจเพราะว่า เขาอะเป็นคนศาสนาคริสต์แล้วพี่อะเป็นคนศาสนาพุทธพี่ก็ไม่คิดว่า มันจะติดต่อกันได้ไหมเนาะเรามันเป็นคนศาสนาพุทธใช่ไหมแต่พอหลังจากที่พี่อธิษฐานขออยากรู้ว่าเขาอยู่ยังไงใช่ไหมคะพี่ก็เห็นเขา อยู่ในบ้าน แล้วของที่พี่อะ ทำบุญให้วัดใช่ไหมคะ เขาก็ได้รับ มันก็อยู่ในบ้านหลังนั้นอะ ที่ บ้านหลังนั้นน่ะนะคะที่พี่ฝันถึงอะแล้วก็ ที่พี่เคย ทำบุญด้วยพัดลมนะ ในบ้านหลังนั้นก็มีพัดลมด้วยเพราะเวลาที่พี่ทำบุญอ่ะพี่ก็ประมาณว่า อะไรนะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาอ่ะ มันความแปลกมันอยู่ตรงที่ว่า เขาเป็นศาสนาคริสต์และพี่เป็นศาสนาพุทธอะเขาก็ยัง ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่พี่อุทิศให้เขา และทีเนี้ยพอหลังจากนั้นใช่ไหมคะ พอเขาตายไปเนี่ยพี่ก็ทุกวันพี่ก็ทำบุญ ทุกวันพระนะพี่ก็ทำบุญใส่บาตรให้เขาใช่ไหมคะ แล้ว พอสักระยะหนึ่งอะมันน่าจะเป็นปีๆเนาะแล้วเขาก็พี่ก็ฝันถึงเขาอีกครั้งหนึ่งคือโอกาสที่จะฝันถึงเขาอะน้อยมาก ทีนี้เนี่ยเคยฟังพระนะคะท่านเทศน์ท่านก็บอกว่า ใครเข้ามาแล้วพี่รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทีนี้พระท่านเทศน์ใช่ไหมคะท่านก็บอกว่า สาเหตุที่ เราอะไม่สามารถจะติดต่อคนที่ตายไปแล้วได้อะเพราะว่า พอหลังจากที่มีคนที่ตายไปแล้วใช่ไหมคะสภาพจิตใจเราอะมันจะเป็นสภาพจิตใจที่ เศร้าหมองอะมันทำให้เราไม่สามารถจะติดต่อคนที่ล่วงลับไปแล้วได้ แล้วก็ พี่ก็โอกาสที่จะฝันถึงเขาอะมีครั้งหนึ่งที่ฝันถึงเขาก็คือตอนที่เราอธิษฐานว่าขอฝันถึงเขาใช่ไหมคะ และทีเนี้ย พอหลังจากนั้นน่ะ พอเราอธิษฐานปุ๊บว่าขอให้เราอยากจะรู้ว่าเขาอยู่ยังไงแต่ก็คือสรุปเราก็รู้ว่าเขาอะได้อยู่ในบ้านหลังที่เราเคยบริจาค ของอะ ของในบ้านน่ะก็จะเป็นของที่เราเคยทำบุญให้เขาใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย พี่ก็พอหลังจากนั้นใช่ไหมคะพี่ก็ยังด้วยความรักอะเนาะเราก็ทำบุญให้เขาทุกวันพระ จนกระทั่งวันหนึ่ง สามีพี่เขาเป็นคนต่างชาติใช่ไหมคะจนกระทั่งวันหนึ่งพี่ก็ฝันถึงเขาอีกแล้วเขาก็บอกพี่ว่าเออยู ไม่ต้องทำบุญมาให้ฉันแล้วนะฉันจะไปแล้วนะ แล้ว เราก็ถามเขาว่าเขาจะไปไหน เขาก็ไม่บอกแต่ พี่คิดว่าหลังจากนั้นใช่ไหมคะพี่ก็คิดว่าเออเขาคงจะไปเกิดไปอะไรอย่างเงี้ยแหละ นะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าใครอะอยากจะติดต่อคนที่ เขาตายไปแล้วใช่ไหมคะ ก็ใช้วิธีพี่นั่นแหละก็คือให้อธิษฐานว่าอยากจะเจอเขาคนนั้นอีกคืออยากจะรู้เรื่องราวของเขานะคะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราคิดว่าเราไม่เคยทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรจะไปทำบุญเพิ่มนะคะก็คือเพื่อที่จะได้ติดต่อเขาได้ สวัสดีนะคะคนที่เข้ามาดูนะคะตอนนี้พี่กำลังปั้นช่องอยู่นะช่วยๆกัน กดติดตามด้วยนะคะทักทายเข้ามาคุยกันได้นะคะ แล้วก็ ส่วน จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความเชื่อของตัวเองนะคะไม่ได้เชื่อ ในพุทธศาสนาเท่าไรเพราะว่าตอนเด็กๆใช่ไหมคะ ก็คือเป็นคนที่ออกแนวแบบ พูดถึงพุทธศาสนานี่คือจะไม่เชื่อเลยเพราะว่า สมัยเด็กๆเนี่ยจะแบบ Anti นะคะเพราะว่า เรียนหนังสือใช่ไหม แล้ว เขาก็บอกว่า ตอนนั้นคือเด็กนะคะคือมันไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจโลกแต่ว่าด้วยความเป็นเด็กของเราอะเราจะ Anti พุทธศาสนาเพราะว่า อะไรอะพระพุทธเจ้า เดินเกิดมาเดินได้7ก้าวเราก็คิดเฮ้ยหลอกเด็กแน่เลยแล้วเรื่องราวของพระพุทธศาสนาเนี่ย ก็จะออกแนวที่แบบเป็นปาฏิหาริย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ ไม่เชื่อค่ะ เรื่องนี้นะ แล้วก็พอ เราเรียนหนังสืออะพอเราเขาให้เราไปนั่งสมาธิไปอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ยมันยากมาก เราก็เลยแบบ ถ้าใครให้ไปสวดมนต์ให้ไปนั่งสมาธินี่คือไม่เอานะคะ เพราะว่ามันแบบเหมือนอยู่กันคนละโลกอะ แต่ทีนี้เนี่ยพอ ตอนที่สามีพี่ตายเนี่ยนะคะพี่อายุ40แล้วความโศกเศร้านาทีนั้นน่ะมันเป็นความโศกเศร้าที่แบบเกิดมาไม่เคยมีใครจากลาเลยอะมันเสียใจมาก แล้วก็นาทีนั้นน่ะก็คือแบบ วันที่เขาตายเนี่ยคือ เรา หาลมหายใจไม่เจอเลยนะคือแบบ <tsk> มัน ใจมันหายไปเลยพี่เข้าใจคนที่แบบ พอมีใครในชีวิตตายใช่ไหมคะคนที่แบบว่าขวัญหนีอะ คือเข้าใจเลยนะมันคือนาทีนั้นน่ะมันแบบสติสตังค์มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะ ทีนี้เนี่ย พอหลังจากที่สามีตายใช่ไหมคะพี่ก็เลยหันเข้ามาหาพระพุทธศาสนา คือ เราเคยไปแบบเคยไป ลองบวชชีพราหมณ์ใช่ไหม แล้วพอสามีตายเนี่ยเรารู้เลยตอนนั้นน่ะ แม้กระทั่งลมหายใจเรายังหาไม่เจออะคือแบบสติมันไปคนที่ ได้รับความสูญเสียนะแล้ว ชีวิตจิตใจเขาอะขวัญเขากระเจิงอะก็คือพี่เข้าใจเลยทีนี้ พูดถึงตัวเองเนี่ยนะคะ ก็คือชีวิตนี้นะ เป็นคนที่ ไม่กลัวผีนะคะไม่เคยเห็นผีด้วย แล้วก็ ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะแม่จะเป็นคนที่แบบ กลัวผีมาก และพี่อะก็คือแบบ โดน แม่บังคับอะเด็กนะคะโดนแม่บังคับอะอย่างโหดอะ คือแม่เนี่ยจะไม่ให้เรานอนอะเพราะว่าเขาเป็นช่าง ตัดเสื้อใช่ไหมคะ แล้วเขาอะก็คือแบบ เราเด็กนะ พอเราจะหลับอะเขาก็จะแบบ เขย่าเราอะให้เราตื่นขึ้นมาเพราะว่าเขากลัวผีมากและพี่อะอยู่กับแม่2คนใช่ไหมคะ พี่ก็เลยนึกในใจว่า ผีเนี่ยมันไม่มีแบบถ้ามีนะให้ออกมาให้เราเจอดิ ผีอะเก่งจริงอะออกมาให้เราเจอสิ คือด้วยความที่เป็นเด็กอะแล้วแม่เนี่ยก็คือแบบปลุกเราอะค่ะเพราะเขาเป็นคนกลัวผีอะและพี่ตอนนั้นคือเด็กมากนะพี่ว่าพี่อยู่ประมาณ 7ขวบอะแล้วพี่ก็แบบ ท้าทายเลยนะคือแบบ ผีอะไม่มีจริงในโลกหรอกถ้ามีแน่จริงมาให้พี่เจอสิ7ขวบใช่ไหมคะ แล้วจนกระทั่งวันนี้นะถ้าเกิดพี่พูดจริงๆอะพี่ก็ไม่เคยเห็นผีเลยนะ แต่ไม่กลัวนะคะแต่เวลาที่จะเจอกันน่ะมันจะเจอในฝันถ้าเกิดพี่ไปนอนที่ไหนใช่ไหมตามโรงแรม ตามอะไรเนี่ย ก็คือแบบ โรงแรมไหนมีผีนี่พี่เห็นก่อนเลยแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง คือสมัยที่แต่งงานอะนะคะพี่กับสามีจะชอบไปเที่ยวแล้วแบบว่า ไปตาม ไปภาคเหนือภาคใต้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมขับรถไปกันและทีนี้เนี่ยเย็นไหนนอนนั่นนะคะ ทีเนี้ยสามีอะเป็นคนต่างชาติใช่ไหม และเราอะ ก็แบบ บังคับให้เขาใส่พระ แต่ตัวเราอะไม่ใส่ไม่มีพระนะคะไม่เคยใส่พระเลยทีเนี้ยเราก็ไปแบบไปพัก โรงแรมข้างทางอะก็คือเหมือนกับว่าเราขับรถไปใช่ไหมคะ แล้วเราอะก็จะแบบ เหนื่อยแล้วล่ะเราก็หาโรงแรมแล้วมันก็คือแบบทุ่มสองทุ่มอะโรงแรมเราก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกเราเข้าไปนอน คือพี่จะบอกให้ ว่าโรงแรมนะ ต่างจังหวัดเนี่ยนะ ถ้าไปเนี่ยคือแบบเจอแน่นอน มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นสถานที่ที่มันเป็นโรงแรมอะมันก็จะมีคนมาพักใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยไอ้ครั้งนั้นน่ะที่ไปนอนโรงแรมข้างทางอะวันนี้ก็ไม่รู้หรอกโรงแรมอะไรมันเป็นคือเหมือนกับว่าเราขับรถไปใช่ไหมคะแล้ว เราต้องหาที่พักอะไอ้โรงแรมนั้นน่ะที่เราไปนอนน่ะโอ๊ยมันแบบ อะไรนะ อารมณ์แบบ อารมณ์แบบน่ากลัวมากอะ แล้วทีนี้พอเราหลับไปใช่ไหมคะ ก็พี่บอกแล้วว่าพี่ไม่เคยเห็นผีเลยนะ ชีวิตเนี้ยไม่เคยเลย ตัวเป็นๆเนี่ย ตอน ไม่เคยเห็น แต่ถ้าเกิด ฝันเนี่ย ถ้าเกิดหลับไปอ่ะ พี่ก็จะ ฝันเห็น มันจะเป็นอารมณ์ว่าเห็นผีในความฝัน ทีนี้เนี่ย พอไอ้โรงแรมเนี้ยนะคะ มันเป็นภาคใต้อ่ะ พอเราหลับไปใช่ไหม สามีเนี่ยเขาเป็นคนต่างชาติใช่ไหมคะ แล้วพี่อ่ะบังคับให้เขาใส่พระอ่ะ แล้วพี่ก็เห็นผีอ่ะ มานั่งอยู่ปลายเตียงใช่ไหม แล้วเราก็หลับตาแล้วนะ ก็ยังไม่ไปอ่ะ พี่ก็ต้องใช้วิธี คือคืนนั้นอ่ะ ก็คือพอหลับทีไรก็เห็นผีอ่ะ ในฝันนะคะ มันไม่ใช่แบบว่าเหมือนกับว่าเราเห็นของจริงอ่ะ และทีเนี้ย พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ พี่ก็ใช้ วิธีการเอามือตัวเองอะไปจับพระของสามี เพราะว่า เราก็แบบอธิษฐานเราก็แบบขอให้ ไม่เห็นนะตอนก็คือใครใครก็ไม่อยากเห็นผีใช่ไหมมันน่ากลัวเนาะ ทีเนี้ยพอเราทำอย่างนั้นน่ะผีก็หายไปนะคะ ใครเข้ามาแล้ว13คนทักทายกันได้นะคะเล่าประสบการณ์ตัวเองได้นะว่าเคยเห็นอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ ด้วยความที่พี่คิดว่าพี่เห็นผีนะตั้งแต่สมัย โตมาเนี่ยถ้าไปนอนที่ไหนที่ไหนมีผีพี่จะเห็นและพี่ก็เคยไปแบบ ไปต่างประเทศกับสามีนะ แล้วก็ไปที่คูเวต ขนาดคูเวตอะไปนอนนะคะ ก็ยังเห็นผีเจ้าที่เจ้าทางที่เป็นอิสลามเลยนะ ก็คือด้วยความ จะบอกว่า แรกๆมันก็จะเป็นเหมือนความฝันน่ะแต่ว่าเราคิดว่าเราเห็นจริงๆเพราะว่ามันจะเห็นเสร็จแล้วเราก็จะแบบสะดุ้งตื่นใครๆก็ไม่อยากเห็นผีทั้งนั้นแหละว่าไหมอะ ใครเข้ามาแล้วนะคะไปกดติดตามได้นะคะเพราะว่าพี่อยู่ในช่วงปั้นช่องอยู่นะ ก็แล้วก็จะแบบในช่องของพี่ก็จะเป็นแนวแบบว่า พาไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ถ้าว่างๆก็จะมาไลฟ์ให้ฟังนะคะ ส่วนมากเนี่ย พอหลังๆเนี่ยนะคะหลังจากที่แบบว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราไปท้าทายว่าโอเคผีไม่มีในโลกอะไรแบบเนี้ย พอโตขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดที่ไหนมีผีอะพี่ก็จะเห็นนะคะแต่ว่าถามว่ากลัวไหมมันเห็นจนชินแล้วแหละมันไม่ใช่เห็น ตัวเป็นๆนะคะมันเป็นเหมือนในความฝันน่ะ คือเราจะเห็นในความฝันถ้า ถ้าเคยไปบวชชีพราหมณ์ใช่ไหมคะ ไปวัดเนี้ย ไปบวชที่วัดนะ บางทีพอเรา เรียกว่าอะไร เราจะหลับใช่ไหมคะ เราก็สวดมนต์ บางทีเราก็เห็นแบบว่า น่าจะเป็นเจ้าที่นะ เพราะเขาใส่ชุดขาวมายืนข้างๆอะไรแบบเนี้ย โดยปกติแล้วอะ โดยปกตินะคะ ก็คือ คิดว่า ถ้าเห็นเนี่ยก็จะเห็นเจ้าที่บ้าง ในฝันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผีอ่ะ มันก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเขาจะไม่เหมือนกัน น่ากลัวบ้าง ไม่น่ากลัวบ้าง เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม เนาะ วันนี้ก็วันโกนด้วย ส่วนมากนะคะ ถ้าเราจะเห็นผีเนี่ย วันพระวันโกนเนี่ย แน่นอน <chuckles> ถ้าพี่คิดว่า เขาจะมาช่วงเมื่อก่อนเนี้ย ก็คือจะคิดว่าคนที่เห็นผีคือคนดวงตกนะ แต่หลังๆเนี่ยที่พี่เห็นน่ะ เพราะว่า พอเราเห็นใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปทำบุญให้เขาอะ พอระยะหลังๆนะ ก็ จะเห็นบ่อย ทีนี้เนี่ย พอตอนนี้ใช่ไหมคะ พี่ไปเช่าอยู่ เช่าห้องเพื่อที่จะทำงานนะคะ อยู่ที่พัทยา บอกเลยว่าพัทยานี่ผีเยอะมาก อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่มาที่นั่นน่ะ จะ อะไรอ่ะ คือคนที่ไปทำงานที่พัทยาบางทีเขาคน มันก็จะมีคนตายเยอะแยะ บางทีเขาก็จะแบบ กลับ ก็ยังอยู่ที่นั่นยังไม่ได้กลับบ้าน บางทีคนตาย ตายที่นั่นก็ไม่มี คนมา อะไรเนี่ย คือตายไปแล้วไม่มีคนมาทำบุญให้เขาเนาะ ตายไปแล้วก็คือ ญาติพี่น้องไม่รู้อะ น่าจะนะคะ คือ ที่พัทยานี่คือแบบเยอะมากๆ ถ้า มันอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีคนทำบุญให้นะคะ คนที่เข้ามาแล้วสบายดีกันไหมคะ ทักทายกันได้นะคะ ใครเข้ามาช่องพี่แล้วนะคะ สามารถที่จะ กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ตอนนี้พี่กำลังปั้นช่องอยู่นะคะ ช่วง วันนี้เข้ามา ไลฟ์ให้ฟังเนี่ยก็แบบ พยายามที่จะหาผู้ติดตามนะคะ กำลังทำช่องอยู่ แล้วถามว่าเชื่อเรื่องผีไหม เชื่อแน่นอน เพราะว่า พี่เชื่อว่า เรื่อง โลกที่3เนี่ยมีแน่นอน ก็คือ ถ้าทำได้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนอยู่ในศีลในธรรมนะคะ รักษาศีลนะคะ มันจะคุ้มครองเราค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ สมัยเด็กๆนะคะ ไม่เชื่อเลยเรื่องแบบนี้ ยังแบบว่าอยากจะบอกว่าผีไม่มีในโลกด้วยซ้ำ แต่ว่าพอโตขึ้นโตขึ้นน่ะ หลังจากที่แบบเห็นบ่อยๆนะคะ พี่บอกยืนยันตรงนี้นะคะว่าไม่เคยเห็นผีตัวต่อตัวหรือว่าอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่า มันจะมาในรูปแบบของความฝันเสียมากกว่านะคะ ถ้าเป็นนอนต่างถิ่นเนี่ย เรียบร้อยค่ะ เจอแน่นอน เมื่อสมัยก่อนเคยไปแบบ ไป น่าจะอายุ 20 กว่าด้วยทำงานใหม่ๆนะคะ 25 26 อะ ที่ อยุธยา สุดๆค่ะ โรงแรมที่อยู่เนี่ยมันเป็นโรงแรมใหญ่มากเลยนะ มันไม่ใช่แบบโรงแรมเล็กๆนะ แล้วตอนนั้นน่ะมันมีสัมมนา คือทุกห้องเนี่ยก็จะมีคนไปพักใช่ไหมคะ สัมมนากันน่ะ แล้วแบบ ที่พี่เห็นนะ ก็คือติด ผีนี่คือแบบ อยู่บนหลังคา แล้วเขาก็จะแบบ ยื่นหน้ามาใกล้ๆเราอย่างเงี้ย คือถ้าเราหลับตาหรือเราหลับอะ เขาก็จะแบบเนี้ย แล้วเราก็จะตกใจตื่นใช่ไหม พี่ก็เลยตอนนั้นน่ะ ก็คือแบบ นอนไม่ได้นะคะ ต้องไปห้องเพื่อนน่ะ แล้วเพื่อนเขาเล่นไพ่กันน่ะ เราก็ต้องไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ เพราะว่าถ้าเรากลับมานอนใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นผีอีกอะ ก็เลยไม่ได้นอน เพราะว่า เราไม่อยากจะกลับมาเห็น และพี่ก็เชื่อว่าที่อยุธยาเนี่ย ผีคงจะเยอะมาก และที่เห็นนี่ก็ผีใส่ชุดไทยนะ เป็นผู้หญิง คือ ผีแต่ละคนเนี่ย ก็คือแบบจะออกแนว พี่คิดว่านะ คน ผีจริงๆอ่ะ เขาคงไม่ได้ตั้งใจมาหลอกเราหรอกค่ะ แต่ว่าที่เราเห็นเนี่ย เป็นสภาพของเขานาทีนั้นมากกว่า คือ แล้วส่วนมากเนี่ย ผีก็จะเป็นสิ่งที่น่ากลัว ถ้าเราเห็นนะคะ ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากเห็นนะคะ ไม่ว่า จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ แล้วก็พี่ก็รบกวนช่วยกดติดตามช่องพี่หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่หัวหินนะคะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็น ตอนนี้อยู่ที่วิสารีสอร์ทค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะ ทักทายกันได้นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็วันพระนะคะ ส่วนมากเนี่ย คนที่ เมื่อก่อนพี่คิดว่านะ คนที่เห็นผีเนี่ย คือคนดวงตกนะคะ แต่พี่ว่าเรื่องนี้นะ มันเป็นเรื่องของแบบ เหมือนคลื่นวิทยุอะถ้าเราสามารถจะสื่อสารกับเขาได้เขาก็มาให้เราเห็นแต่บางทีอะเขาไม่ได้อยากให้เราไปเห็นเขาด้วยซ้ำแต่เราไปเห็นเขาเอง น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ลงไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวว่างๆเข้ามาชมกันใหม่นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะช่วยกดติดตามช่องพี่หน่อยนะคะขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ